วันนี้มีพระผงชนิดหนึ่งนะครับที่หลายท่านบอกว่าสามารถห้อยแทนวัดระฆังได้แต่อันที่จริงแล้วนี่คือผงสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีล้วนๆครับ
สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมมีพระผงชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถใช้คำว่าห้อยแทนพระสมเด็จโตได้เพราะนี่คือผงที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีลบเอาไว้ในอดีตครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเกิดข้อพิพาทระหว่างไทยฝรั่งเศสคณาจารย์หลายรูปในยุคของจ่าจงคงอีได้มีการทำวัตถุมงคลแจกจ่ายให้กับชาวบ้านประชาชนทั่วไปรวมถึงทหารหาญที่ออกรบเพื่อชาติซึ่งทางวัดระฆังก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นตำรวจและทหารเยอะเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับหลวงปู่นาควัดระฆังครับหากจะทำผงณตอนนี้ก็คงไม่ทันส่วนในเรื่องพิมพ์พระหากจะแกะใหม่ก็คงจะไม่ทันการหลวงปู่นาควัดระฆังใช้ผงเก่าจากพุทธโฆษาจารย์เจริญที่ได้รับจากสมเด็จโตมาทำการกดพระอินโดจีนในครั้งนี้ครับรวมถึงแม่พิมพ์พระนะครับไม่สามารถแกะบล็อกได้ทันจึงมีการถอดและถอนพิมพ์จำนวนมากบางส่วนที่แกะได้ก็จะเป็นลักษณะที่งดงามครับและนี่คือการรวมผงปัทมังผงอิทธิเจตรินิสิงเหมหาราชและผงพุทธคุณที่ได้กล่าวกันไว้ว่ามีเพียงปลายเมล็ดถั่วเขียวชีวิตไม่ตกต่ำไม่ยากจนนี่คือผงที่ทุกคนต่างใฝ่หามาไว้คล้องคอกันโดยเราได้เห็นจากพระสมเด็จวัดระฆังที่มีมูลค่ามากกว่าสิบล้านบาทและหลายท่านอาจจะใช้คำพูดว่านี่สามารถห้อยแทนพระสมเด็จวัดระฆังได้แต่ถ้าเอากันจริงๆแล้วนี่คือผงที่สมเด็จโตลบเอาไว้ในร้อยกว่าปีที่แล้วนี่คือผงสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีล้วนๆครับพระสมเด็จอินโดจีน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พี่ๆล่ะครับลองค้นบ้านดูนะครับอาจจะมีพระสมเด็จอินโดจีนอยู่ที่บ้านก็เป็นได้